สวัสดีครับ ลุงโนตครับ
สวัสดีค่ะป้าปอนจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลุงกับป้า
ลุงกับป้า
ถกปัญหาสุขภาพ
ถกปัญหาสุขภาพ
รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวสุขภาพใกล้ตัว ที่บางครั้งเรามองข้าม แต่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ได้
ป้าปอน วันนี้อยากคุยเรื่องอาหารว่างที่เหมาะกับผู้สูงอายุสักหน่อยนะครับ เพราะเห็นหลายคนมักจะกินของว่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพบ่อย
ดีเลยค่ะลุง เรื่องนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการสารอาหารครบถ้วน แต่กินง่าย ย่อยง่าย และไม่หนักท้อง
ๆ ใช่เลยครับ ปกติอาหารว่างที่ดีสำหรับผู้สูงอายุต้องมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และช่วยเสริมเรื่องสุขภาพ เช่น กระดูก ระบบย่อยอาหาร หรือหัวใจ
อย่างแรกเลย เราน่าจะเริ่มที่ผลไม้สดหั่นชิ้นเล็กๆ ค่ะ เพราะมีวิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์สูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วย
โอ้ ใช่ครับ
แถมผลไม้พวกนี้ เช่น กล้วย ส้ม ฝรั่ง หรือแอปเปิ้ล
ก็กินง่าย ไม่ต้องเคี้ยวมาก เหมาะกับคนที่มีฟันไม่แข็งแรงด้วยครับ
นอกจากนี้ผลไม้ยังมีน้ำเยอะ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและทำให้รู้สึกสดชื่นระหว่างวันอีกด้วยค่ะ
และถัดมา เราควรแนะนำอะไรดีครับ
โยเกิร์ตไขมันต่ำค่ะ เพราะช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร และมีจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ที่สำคัญคือมีแคลเซียมบำรุงกระดูก ซึ่งผู้สูงอายุมักจะเสี่ยงกระดูกพรุนค่ะ
ผมเห็นด้วยมากเลยครับ อีกอย่างโยเกิร์ตกินง่าย และถ้าเลือกแบบไขมันต่ำก็ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แถมโยเกิร์ตยังมีโปรตีนที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อซึ่งสำคัญมากกับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาความแข็งแรงค่ะ
และอย่างถั่วลิสงคั่วไม่ใส่เกลือล่ะครับ เห็นว่าถั่วเป็นแหล่งโปรตีนและไขมันดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องปริมาณใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถั่วลิสงมีไขมันดีที่ช่วยบำรุงหัวใจ แต่ถ้ากินเยอะเกินไปจะทำให้อ้วน และเสี่ยงโรคเบาหวานได้ และควรเลือกแบบไม่ใส่เกลือเพื่อลดโซเดียมค่ะ
น่าสนใจนะครับ อย่างนี้ถ้าจะกินเป็นของว่าง ต้องควบคุมปริมาณด้วย และต้องเลือกแบบธรรมชาติไม่ใส่สารเคมี
ใช่ค่ะ และถ้าใครชอบกินขนมปัง ก็น่าจะลองขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดบดดูค่ะ
อะโวคาโดเป็นไขมันดีใช่ไหมครับ และทำไมถึงเหมาะกับผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะอะโวคาโดมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ช่วยบำรุงหัวใจ และขนมปังโฮลวีตก็มีไฟเบอร์สูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาหารว่างที่อร่อยและได้ประโยชน์ครบถ้วนเลยนะครับ
จริงค่ะ และยังอิ่มท้องนาน ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเร็วเหมือนขนมหวานทั่วๆไปค่ะ
ป้าปอนครับ ผมคิดว่าเราควรลงรายละเอียดแต่ละเมนูให้มากขึ้น เพราะผู้สูงอายุหลายคนอาจยังไม่เข้าใจว่าอาหารว่างพวกนี้ถึงดีต่อสุขภาพ
ใช่ละรุง โน่นเลยค่ะ อย่างเช่น ผลไม้สดที่พูดถึงไปแล้ว จริงๆ แล้วผลไม้แต่ละชนิดก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปด้วยค่ะ
ขอถามหน่อยครับ เช่น กล้วยล่ะ มีประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับผู้สูงอายุ
กล้วยเป็นผลไม้ที่ย่อยง่าย มีโพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้สมดุล และยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องการขับถ่าย ช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ
น่าสนใจนะครับ แล้วส้มล่ะ ผมรู้ว่าส้มมีวิตามินซีเยอะ
ใช่ค่ะ วิตามินซีในส้มช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และยังช่วยในกระบวนการซ่อมแซมที่ทีในร่างกาย อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังอีกด้วยค่ะ
แปลว่าการกินผลไม้หลาย ๆ ชนิด ช่วยให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ฝรั่งก็เป็นผลไม้ที่น่าสนใจ เพราะมีวิตามินซีสูงมาก และยังมีเส้นใยอาหารที่ช่วยระบบขับถ่ายอีกด้วยค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงโยเกิร์ตไขมันต่ำ อยากให้ช่วยอธิบายรายละเอียดอีกนิดครับ
โยเกิร์ตไขมันต่ำเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง มีจุลินทรีย์ดีที่ช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร ป้องกันท้องผูก และช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมและวิตามินดีที่ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ฟังแล้วเหมือนโยเกิร์ตเป็นของว่างที่ครบเครื่องจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ และถ้าผู้สูงอายุบางคนกินยาต้านกรด หรือต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือด คุณเลือกโยเกิร์ตแบบไขมันต่ำหรือไม่มีน้ำตาลเพิ่มนะคะ
โอเค เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องถั่วลิสงคั่วไม่ใส่เกลือที่พูดถึงเมื่อวานนี้ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ถั่วลิสงเป็นแหล่งโปรตีนและไขมันดีที่ช่วยลดไขมันเลวและดีต่อหัวใจ แต่ผู้สูงอายุควรกินในปริมาณพอดี เพราะมีแคลอรี่สูงเกินไปจะทำให้อ้วนและเสี่ยงโรคเบาหวานได้ และต้องระวังถั่วที่ผ่านการปรุงแต่งด้วยเกลือหรือสารกันบูด เพราะจะเพิ่มภาระต่อไตและความดันค่ะ
นั่นหมายความว่าควรเลือกถั่วแบบธรรมชาติที่สุด แล้วควรจำกัดการกินต่อวันไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยทั่วไปแนะนำไม่เกิน 1 กำมือ หรือประมาณ 30 กรัมต่อวันก็พอ เพื่อให้ได้รับประโยชน์โดยไม่เกิดผลเสียค่ะ
ดีครับ งั้นเรามาคุยเรื่องขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดบดกันต่อ
ขนมปังโฮลวีตทำจากแป้งเต็มเมล็ด มีไฟเบอร์สูง ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือด และส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ส่วนอะโวคาโดมีไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลเลวและ HDL หรือคอเลสเตอรอลดีค่ะ
นอกจากนั้นอะโวคาโดยังมีวิตามินอ e และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมและโฟเลตที่ดีต่อระบบประสาทและหัวใจด้วยค่ะ
ฟังแล้วเหมือนขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดบดเป็นอาหารว่างที่ช่วยบำรุงร่างกายครบทุกด้านเลยนะครับ
จริงค่ะ และยังอิ่มท้องนานไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็วเหมือนขนมหวานทั่วๆไปค่ะ
แล้วไข่ต้มล่ะครับ เห็นหลายคนบอกว่าเป็นอาหารว่างที่ดีมาก
ไข่ต้มเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ช่วยซ่อมแซมเนื้อที่และเสริมสร้างกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B12 และสารลูทีนที่ดีต่อสมองและสายตา
และยังง่ายต่อการย่อยและรับประทานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมาะกับผู้สูงอายุที่อาจมีปัญหากับการเคี้ยวอาหารแข็งๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแครกเกอร์โฮลเกรนกับเนยถั่วล่ะครับ มีข้อดีอะไรบ้าง
แครกเกอร์โฮลเกรนมีไฟเบอร์สูง ช่วยระบบขับถ่าย และเนยถั่วเป็นแหล่งโปรตีนและไขมันดี รวมทั้งวิตามินอ e และแมกนีเซียมที่ช่วยบำรุงหัวใจและระบบประสาท
แต่ต้องระวังไม่ให้เลือกเนยถั่วที่ใส่น้ำตาลหรือเกลือมากเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ควรเลือกแบบธรรมชาติที่ไม่มีสารเติมแต่งเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
แล้วน้ำเต้าหู้ไม่หวาน มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
น้ำเต้าหู้เป็นแหล่งโปรตีนจากพืช มีไอโซฟลาโวนที่ช่วยบำรุงฮอร์โมนในผู้หญิงวัยทอง และยังมีแคลเซียมสูงที่ช่วยบำรุงกระดูก
ดีมากครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการโปรตีนแต่ไม่อยากกินเนื้อสัตว์เยอะครับ
ใช่ค่ะ และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดอีกด้วยค่ะ
สุดท้าย ซุปผักอ่อนๆนะครับ
ซุปผักอุ่นๆ นอกจากย่อยง่ายแล้วยังช่วยเพิ่มน้ำในร่างกาย มีวิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและขับถ่าย
ฟังแล้วเหมือนอาหารว่างพวกนี้ไม่ได้กินเพื่ออิ่ม แต่ยังช่วยบำรุงสุขภาพครบทุกด้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และถ้าผู้สูงอายุเลือกกินอาหารว่างที่เหมาะสม ร่วมกับออกกำลังกายเบาๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ขอบคุณมากครับป้าปอนที่ช่วยอธิบายรายละเอียดแบบนี้
เราได้พูดถึงอาหารว่าง 8 อย่างที่เหมาะกับผู้สูงอายุไปคร่าวๆแล้ว ลุงอยากคุยเจาะลึกเรื่องการเตรียมอาหารว่างเหล่านี้ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับสุขภาพ
ดีมากค่ะลุง เพราะว่าอาหารว่างที่ดีไม่ใช่แค่เลือกของดีอย่างเดียว แต่ต้องรู้วิธีการเตรียมและกินให้เหมาะสมด้วย
อย่างเช่น ผลไม้สดหั่นชิ้นเล็กๆ เราควรเตรียมยังไงให้ปลอดภัยและสะดวกกับผู้สูงอายุครับ
เริ่มจากการล้างผลไม้ให้สะอาดด้วยน้ำสะอาด หรือถ้าเป็นไปได้ ใช้ผงล้างผักผลไม้ชนิดปลอดสารพิษล้างด้วยนะคะ เพื่อป้องกันสารเคมีตกค้าง เพราะผู้สูงอายุภูมิคุ้มกันจะต่ำกว่าคนหนุ่มสาวค่ะ
แล้วการหั่นชิ้นเล็กๆ ช่วยในเรื่องอะไรครับ
ช่วยให้เคี้ยวง่ายไม่เป็นอันตรายกับเหงือกหรือฟัน และยังทำให้กินได้สะดวกไม่เหนื่อยล้าเวลารับประทานค่ะ
ในกรณีที่ผู้สูงอายุมีปัญหาการกลืน เรามีวิธีปรับผลไม้ยังไงให้กินง่ายขึ้นบ้างไหมครับ
สามารถนำผลไม้มาปั่นเป็นสมูทตี้ โดยไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มจะช่วยให้กลืนง่ายขึ้น และยังได้สารอาหารครบถ้วนเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้น่าจะเหมาะกับผู้สูงอายุที่ฟันไม่ดีหรือกลืนลำบากจริง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ ถ้าผลไม้บางชนิดมีรสเปรี้ยวมาก ควรระวังไม่ให้กินเยอะเกินไป เพราะอาจระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ค่ะ
ๆ แล้วสำหรับโยเกิร์ตไขมันต่ำ การเลือกซื้อควรดูตรงไหนบ้างครับ
ควรเลือกแบบไม่มีน้ำตาลเพิ่ม หรือแบบที่น้ำตาลต่ำมาก และถ้าเป็นโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก จะดีมากเพราะช่วยเรื่องระบบลำไส้และภูมิคุ้มกันค่ะ
ควรระวังเรื่องอะไรไหมครับ เช่น อาการแพ้หรือข้อจำกัดอื่นๆ
ถ้าผู้สูงอายุแพ้แลคโตส หรือมีปัญหากับนมวัว อาจเลือกโยเกิร์ตที่ทำจากนมถั่วเหลืองแทน หรือโยเกิร์ตที่ผ่านกระบวนการ lactose free ก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วถั่วลิสงคั่วไม่ใส่เกลือ ควรกินอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดครับ
ควรกินในปริมาณที่พอดี ไม่ควรกินเกิน 30 กรัมต่อวัน และถ้าทำเองก็ควรคั่วเองโดยไม่ใส่เกลือหรือสารกันบูดด้วยค่ะ
ถ้าอยากทำของว่างจากถั่วหลากหลายชนิด เพื่อเพิ่มสารอาหารควรเลือกอะไรบ้างครับ
นอกจากถั่วลิสง ยังมีอัลมอนด์ วอลนัท และเมล็ดฟักทอง ซึ่งแต่ละชนิดให้ไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยบำรุงหัวใจและสมองค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดบด เราควรเตรียมยังไงให้สดใหม่และเก็บได้อย่างไรครับ
ขนมปังควรเลือกแบบโฮลวีตที่ไม่ใส่สารกันบูดหรือน้ำตาลมาก ส่วนอะโวคาโดบดควรทำสดๆ ทานทันที เพราะอะโวคาโดเมื่อถูกหั่นจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลได้เร็วค่ะ ถ้าจะเก็บให้ห่อด้วยฟิล์มใสแนบเนื้ออะโวคาโดและแช่ตู้เย็นค่ะ
แล้วไข่ต้ม เราควรต้มยังไงให้เหมาะกับผู้สูงอายุครับ
ควรต้มไข่ให้สุกเต็มที่เพื่อป้องกันเชื้อโรค และถ้าเป็นไข่ต้มแบบยางมะตูม คือไข่แดงไม่สุกเต็มที่ อาจเสี่ยงสำหรับผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันต่ำได้ค่ะ
อ๋อ นั่นเองครับ แล้วการกินไข่ต้มร่วมกับอะไร จะช่วยเพิ่มคุณค่าอาหารบ้างครับ
สามารถกินคู่กับผักสด หรือซอสสูตรน้ำมันมะกอกเล็กน้อย เพื่อเพิ่มวิตามินและไขมันดีค่ะ
แครกเกอร์โฮลเกรนกับเนยถั่ว เราควรเลือกยังไงให้ปลอดภัยและมีประโยชน์มากที่สุดครับ
ควรเลือกแครกเกอร์ที่ทำจากธัญพืชเต็มเมล็ด และไม่มีน้ำตาลหรือเกลือมาก ส่วนเนยถั่วก็ควรเลือกแบบธรรมชาติ ไม่ใส่น้ำตาลหรือเกลือเพิ่มค่ะ
น้ำเต้าหู้ไม่หวาน เราควรทำเอง หรือซื้อแบบไหนดีครับ
ถ้ามีเวลาทำเองจะดีที่สุด เพราะจะรู้ว่าสะอาดและไม่มีสารเติมแต่ง แต่ถ้าซื้อควรเลือกแบบที่ไม่มีน้ำตาลและสารกันเสียค่ะ
สุดท้ายซุปผักอ่อนๆ ควรใช้ผักอะไรดี และทำยังไงให้กินง่ายครับ
ควรใช้ผักที่นุ่มและย่อยง่าย เช่นแครอท ฟักทองหรือผักใบเขียวต่างๆ ต้มจนนุ่มแล้วปั่นเป็นซุปเนื้อเนียน สำหรับผู้สูงอายุที่เคี้ยวหรือกลืนลำบากค่ะ
ป้าปอนครับ ผมสงสัยว่าในแต่ละมื้อของผู้สูงอายุ ควรจะกินอาหารว่างบ่อยแค่ไหนจึงจะเหมาะสม ไม่ให้กระทบกับมื้อหลัก
โดยทั่วไปแล้ว ผู้สูงอายุควรกินอาหารว่างวันละ 2-3 ครั้งค่ะ แต่ละครั้งควรเป็นปริมาณเล็กน้อย ไม่เยอะเกินไป เพื่อไม่ให้กินเยอะเกิน และกระทบกับความอยากอาหารมื้อหลักค่ะ
แล้วอาหารว่างพวกนี้ ถ้าเราจัดเวลาได้ดี จะช่วยเรื่องอะไรในร่างกายบ้างครับ
ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ลดอาการอ่อนเพลียจากการอดอาหารนาน และช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างสม่ำเสมอค่ะ
โอ้ แบบนี้อาหารว่างจึงเป็นเหมือนการเติมพลังงานให้ร่างกายตลอดวัน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจมีระบบย่อยอาหารช้า หรือการดูดซึมสารอาหารไม่ดี การแบ่งกินหลายมื้อจะช่วยให้ร่างกายรับสารอาหารได้ดีขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ แล้วในเรื่องของผลไม้สดที่ป้าปอนแนะนำเราควรเลือกผลไม้ตามฤดูกาลไหมครับ
ควรค่ะ เพราะผลไม้ตามฤดูกาลมักสดใหม่ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่า และราคาถูกกว่าด้วย นอกจากนี้ยังปลอดภัยกว่าผลไม้นอกฤดูที่อาจใช้สารเคมีมากค่ะ
แล้วถ้าอยากให้ผู้สูงอายุชอบกินผลไม้มากขึ้น เราควรมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
แนะนำให้เลือกผลไม้ที่มีรสชาติหวานน้อยถึงปานกลาง และหั่นชิ้นเล็ก หรือทำเป็นรูปทรงน่ารักน่ารักเพื่อกระตุ้นความอยากกิน นอกจากนี้อาจเสิร์ฟคู่กับโยเกิร์ตไขมันต่ำเพื่อเพิ่มรสชาติและประโยชน์ค่ะ
พูดถึงโยเกิร์ตอีกทีครับ การเลือกโยเกิร์ตดีๆ ต้องดูฉลากยังไง ให้มั่นใจว่าปลอดภัยและเหมาะกับผู้สูงอายุครับ
ดูส่วนประกอบหลัก เช่น ต้องไม่มีน้ำตาลเพิ่ม หรือใส่แต่น้อยที่สุด และมีปริมาณโปรไบโอติกที่ช่วยในระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้ควรเลือกแบบไขมันต่ำหรือไม่มีไขมันเพื่อควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ
แล้วถ้าผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ควรระวังอะไรในการกินโยเกิร์ตครับ
ควรเลือกแบบไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ หรือโยเกิร์ตที่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานโดยเฉพาะ และกินในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากเกินไปเพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงค่ะ
ในส่วนของถั่วลิสงและถั่วอื่นๆ เราควรเตรียมอย่างไรให้ปลอดภัย และไม่ก่อให้เกิดอันตรายครับ
ควรเก็บถั่วในภาชนะปิดมิดชิด และอยู่ในที่แห้ง เพื่อป้องกันเชื้อราหรือแบคทีเรีย นอกจากนี้ควรคั่วเองเพื่อควบคุมปริมาณเกลือและน้ำมันค่ะ
ถ้าผู้สูงอายุมีปัญหาแพ้ถั่ว เรามีทางเลือกอะไรให้บ้างครับ
ถ้าแพ้ถั่วจริง ๆ อาจเลือกอาหารว่างที่มีโปรตีนจากแหล่งอื่น เช่น ไข่ต้ม หรือโยเกิร์ตแทนค่ะ
กลับมาที่อะโวคาโดครับ ป้าปอนคิดว่ามีประโยชน์อะไรที่เด่นมากๆสำหรับผู้สูงอายุครับ
อะโวคาโดมีไขมันดีสูงที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินอ e, และโฟเลตที่ช่วยลดการอักเสบและเสริมสร้างสมองค่ะ
เราควรกินอะโวคาโดวันละเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมครับ
ประมาณครึ่งลูกต่อวันพอค่ะ เพราะไขมันแม้จะดี แต่ก็ให้พลังงานสูง ต้องกินพอดีไม่มากเกินไปค่ะ
แล้วส่วนไข่ต้ม ป้าปอนว่าเราควรกินวันละกี่ฟองดีครับ
ปัจจุบันงานวิจัยบอกว่า ผู้สูงอายุสามารถกินไข่ได้วันละ1ฟอง โดยไม่ส่งผลเสียต่อคอเลสเตอรอลมากนัก แต่ถ้ามีโรคหัวใจควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ
ถ้าอย่างนั้น แครกเกอร์โฮลเกรนกับเนยถั่ว มีวิธีทำเองง่ายๆที่บ้านไหมครับ
มีค่ะ แครกเกอร์โฮลเกรนสามารถทำเองได้จากแป้งโฮลวีต น้ำมันมะกอกและเกลือเล็กน้อย ส่วนเนยถั่วก็ทำง่ายโดยบดถั่วลิสงคั่วไม่ใส่เกลือให้ละเอียดค่ะ
น่าทำมากเลยครับ น้ำเต้าหู้ไม่หวาน เราสามารถทำเองได้ที่บ้านไหมครับ
ได้ค่ะ เพียงแค่แช่ถั่วเหลือง แล้วปั่นพร้อมกรองเอาแต่น้ำ จากนั้นต้มให้สุกและรอเย็นก็พร้อมดื่มแล้วค่ะ
ข้อดีของการทำเองคืออะไรครับ
ได้ความสะอาด ปลอดสารกันบูด และควบคุมความหวานได้ตามต้องการ รวมถึงได้คุณค่าทางโภชนาการเต็มที่
สุดท้ายเรื่องซุปผักอ่อนๆ เราจะปรุงยังไงให้เหมาะกับผู้สูงอายุที่อาจมีฟันไม่แข็งแรงครับ
ต้มผักให้เปื่อยแล้วปั่นให้เนียนหรือทำซุปข้น ก็จะช่วยให้ง่ายต่อการกลืนและย่อยค่ะ
ป้าปอนครับ รู้เรื่องข้อควรระวังเกี่ยวกับอาหารว่างสำหรับผู้สูงอายุบ้างไหม เพราะบางทีบางคนอาจกินผิด หรือกินเกินไปจนเกิดผลเสียได้
ใช่ค่ะลุง การเลือกอาหารว่างดีๆ ยังไม่พอ ต้องรู้จักกินให้เหมาะสมด้วย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว หรือมีข้อจำกัดทางสุขภาพ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวาน ต้องระวังอาหารว่างที่มีน้ำตาลสูง หรือแป้งขัดสีมาก เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นเร็ว
งั้นอาหารว่างที่มีไฟเบอร์สูงอย่างขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดบดจึงเหมาะมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่ และไขมันดีในอะโวคาโด ก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลไม่ดีได้
แล้วผู้สูงอายุที่มีความดันสูงควรระวังอะไรบ้างครับ
ควรลดอาหารว่างที่มีโซเดียมสูง เช่นถั่วที่ใส่เกลือ ขนมขบเคี้ยวที่มีรสเค็มมาก และเลือกอาหารสดใหม่ ลดการใช้ซอสปรุงรสเค็ม
โอ้ เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องฟัน หรือการเคี้ยวควรปรับอาหารว่างยังไงครับ
ควรเลือกอาหารว่างที่นิ่ม เคี้ยวง่าย หรือทำเป็นซุปและปั่นละเอียด เช่นซุปผักอ่อนๆ หรือไข่ต้มที่นุ่มและย่อยง่าย
ดีครับ แล้วถ้าอยากเพิ่มรสชาติให้อาหารว่าง โดยไม่เพิ่มโซเดียมหรือความหวานทำอย่างไรดีครับ
แนะนำใช้สมุนไพรสด เช่นใบสะระแหน่ ใบโหระพา หรือพริกไทยดำบดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติแบบธรรมชาติ
น่าสนใจครับ ผมเองก็ชอบกลิ่นสมุนไพรเวลาทำอาหาร
อีกอย่างที่สำคัญคือต้องกินอาหารว่างในปริมาณพอดี และไม่กินใกล้เวลานอน เพราะอาจทำให้นอนหลับไม่สบาย
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณที่เตือนเรื่องนี้นะป้า แล้วการจัดเตรียมอาหารว่างที่เหมาะกับผู้สูงอายุในแต่ละวัน ควรวางแผนยังไงดีครับ
เริ่มจากการจัดสรรเวลาให้เหมาะสม เช่น เช้า สาย บ่าย ควรกินอาหารว่างแต่ละมื้อ ในปริมาณไม่เกินไป เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน และช่วยรักษาระดับพลังงาน
แล้วควรเลือกอาหารว่างแบบไหนสำหรับแต่ละมื้อครับ
เช้าแนะนำผลไม้สด และโยเกิร์ตไขมันต่ำ เพื่อเติมวิตามินและโปรไบโอติก เสริมระบบย่อยอาหาร
สายละครับ
สายควรเป็นของว่างที่มีโปรตีนและไขมันดี เช่นขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดบด หรือไข่ต้ม เพื่อช่วยเสริมพลังงานและบำรุงกล้ามเนื้อ
แล้วบ่ายล่ะครับ
บ่ายเลือกอาหารว่างที่ย่อยง่าย เช่นซุปผักอ่อนๆ หรือน้ำเต้าหู้ไม่หวาน เพื่อให้ระบบย่อยทำงานดี และเติมน้ำให้ร่างกาย
ดีครับ แบบนี้ผู้สูงอายุจะรู้สึกสดชื่นตลอดวัน
ใช่ค่ะ และควรเน้นอาหารว่างที่หลากหลาย เพื่อไม่ให้เบื่อและได้รับสารอาหารครบถ้วน
แล้วถ้าอยากทำอาหารว่างเหล่านี้เองที่บ้าน มีเมนูง่ายๆ แนะนำไหมครับ
เช่น สมูทตี้ผลไม้สดผสมโยเกิร์ตไขมันต่ำ ขนมปังโฮลวีตปาดอะโวคาโดบดโรยพริกไทยดำ ไข่ต้มตัดแบ่งชิ้น ซุปฟักทองปั่นเนียน หรือถั่วลิสงคั่วไม่ใส่เกลือกินเป็นของว่าง
ทำไมเมนูพวกนี้ถึงเหมาะกับผู้สูงอายุครับ
เพราะทำง่าย กินง่าย ย่อยง่าย และมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน
ป้าปอนครับ ผมคิดว่าเรื่องโภชนาการในอาหารว่างสำหรับผู้สูงอายุสำคัญมาก อยากทราบว่าอาหารว่างพวกนี้ช่วยบำรุงส่วนไหนของร่างกายบ้างครับ
อาหารว่างที่ดีจะช่วยบำรุงหลายระบบค่ะ เช่น ผลไม้สด ช่วยเติมวิตามินและไฟเบอร์ บำรุงระบบขับถ่ายและภูมิคุ้มกัน โยเกิร์ต ช่วยเสริมระบบทางเดินอาหารและกระดูก ถั่วลิสงและถั่วต่างๆ ช่วยบำรุงหัวใจและสมองด้วยไขมันดี ขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดช่วยควบคุมระดับน้ำตาล และบำรุงหัวใจ ไข่ต้ม ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อและสมอง น้ำเต้าหู้ ช่วยเสริมโปรตีนจากพืชและกระดูก ซุปผักช่วยเพิ่มน้ำและวิตามิน
ฟังแล้วเหมือนอาหารว่างพวกนี้ครบเครื่องจริง
ใช่ค่ะ และถ้าผู้สูงอายุทานอาหารว่างที่เหมาะสมควบคู่กับอาหารหลัก จะช่วยรักษาสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรง
ถ้าผู้สูงอายุมีข้อจำกัดเรื่องการกิน เช่น ควบคุมน้ำหนักหรือแพ้อาหาร เราควรปรับอาหารว่างอย่างไรครับ
ควรเลือกอาหารว่างที่พลังงานเหมาะสม ไม่หวานไม่เค็มมากนัก และหลีกเลี่ยงอาหารที่แพ้ หรือทำให้เกิดอาการแพ้
ถ้าอย่างนั้นการดื่มน้ำและออกกำลังกายร่วมด้วยสำคัญไหมครับ
สำคัญมากค่ะ น้ำช่วยระบบไหลเวียนและขับของเสีย ส่วนออกกำลังกายเบาๆ ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
สุดท้ายนี้ ป้าปอนมีคำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุที่อยากดูแลตัวเองด้วยอาหารว่างไหมครับ
เลือกอาหารว่างที่สดใหม่ ทำเองได้ง่าย และกินในปริมาณพอดี รวมถึงปรับเมนูตามร่างกายและโรคประจำตัวของแต่ละคนค่ะ
ขอบคุณมากครับป้าปอนสำหรับความรู้ดีๆ
ขอให้ทุกคนสุขภาพดีด้วยการรับประทานอาหารที่ดีนะครับ